สวัสดีค่ะสาวๆนะคะ หลายคนถามว่าครูหนิงใช้ลิปสติกอะไร วันนี้ใส่เสื้อสีแดงครูหนิงก็หยิบเบอร์เก้าของมนตราลิป ทุกคนดูสิ สีแบบชัดแล้วก็แดงสดสดเหมือนเสื้อที่ใส่เนาะการที่เราเลือกลิปสติกให้เข้ากับสีของเสื้อผ้าหรือการแต่งตัวของเรานั้นนะนี่คุณหนิงมีเล็บสีนี้ด้วยนะมันก็เป็นอีกหนึ่งที่เสริมความมั่นใจแล้วก็ทำให้เราเป็นคนที่ดูมีบุคลิกที่น่าเชื่อถือ ดูเป็นคนที่แต่งตัวแต่งหน้าเป็นเนาะแม่มดออนไลน์มีมนตราลิป matte ออกมาทั้งหมด สิบ สี เข้ากับสีเสื้อผ้าของผู้หญิงได้เกือบทุกตัว ควรมีทุกสี เพราะว่าสายไลฟ์สดหรือว่ามันเราต้องไปพบปะผู้คนเนี่ยนะคะหนึ่งสิ่งเลยที่ดึงดูดนะคะก็ก็คือรอยยิ้มและการเจรจาพูดคุย เพราะฉะนั้นเนี่ยลิปที่ดีมันก็ช่วยทำให้เราดูดูแพงขึ้น ดูน่าเชื่อถือมากขึ้นเนาะช่วยเสริมบุคลิกด้วยนะคะครูหนิงจึงผลิตลิปมนตราที่เป็นลิป matte ที่แบบมันจุบไม่หลุดอะเราไปดื่มน้ำอะแล้วเราก็ไปทานข้าว หรือเวลาที่เราใช้แมสใช่ไหมคะยุคนี้ลิปไม่ติดแมสดื่มน้ำเนี่ยไม่ติดหลอดทานข้าวก็ไม่หลุดอะเหมาะมากๆที่เราจะต้องแบบมีไว้ครอบครองอะนะฝากทุกคนเลยค่ะนะคะ ตัวนี้คุณหญิงตั้งใจที่จะผลิตให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องริมฝีปากคล้ำเขามีวิตามินบำรุงค่ะ ทาต่อเนื่องนะคะ ริมฝีปากที่คล้ำเนี่ยก็จะดูแบบระเรื่อมากขึ้น และก็บำรุงให้ริมฝีปากของเรานั้นนะคะ นุ่ม แล้วก็ไม่ตกร่อง เห็นไหมคะ ไม่ติด ไม่ติด ไม่ต้องกลัวว่าไปจุ๊บแก้มลูกของเราและว่าสามีเนี่ยนะคะ จะติดแก้มเขาด้วยนะคะ แล้วก็ยังปลอดภัยเป็นลิปออร์แกนิกนะลิป matte ที่บางเบาเหมือนไม่ได้ทา มันจะเป็นเขาเรียกว่าอีกปรากฏการณ์ใหม่ของผู้หญิงเลยอะจากที่ทาลิปมาทั้งชีวิตนะครูเชื่อว่าถ้าใครได้ใช้จะหลงรัก และราคาแท่งละร้อยกว่าบาทเอง หาซื้อได้กับแม่มดออนไลน์ ไปเสริมบุคลิกภาพกัน ใช้ลิปมนตราลิป matte ค่ะ